สังเกตดูรอยคนไม่มีเลยเหยียบพื้น ทำไมเป็นรอยเหมือนงูเลื้อยมาก หรือว่าองค์พญานาคท่านมาหาวัดป่าพุทธชินวงศาราม ดูเหมือนรอยเลื้อยไปหาม่อนเขาโพธิสัตว์ รอยยาวมาก ไม่รู้ว่ารอยท่านไปจบที่ไหน รอยมาหายแค่ตรงนี้ มาสุดแค่ตรงนี้ ก็ข้ามมานี่ ข้ามมานี่
มันอ้อมเปิดมาแค่เอ๊ะ
เลาะไป
แล้วช่วงนั้นเนี่ยที่ว่า
เลาะไปนู่น ดูดิ เป็นช่องเลยนะครับ ไม่มีรอยเท้าคนเลย อันนี้เฮาลงได้ก่ออยู่ เฮาย่างลงได้ก่อ ลมก่อ
ลมอยู่ก่ะ
ตี๋นตู้เป๋นฮอยเหล็ก ก็ผ่อแหละ ผ่อมันเป๋นฮอยนี่เลยนะอยู่
ก็เพราะนี่ผ่อแตบงามบ่
เออ แตบแบบ
มีมาลุกนี่ยัง คือว่าพระครูไทยสวดมนต์พญานาคเปิ้นนะ
เนี่ย รอย รอยไปนู่นโค้ง ดูลักษณะรอยเหมือนเลื้อยมาจากทางทิศใต้ ไหนข้ามนี่แล้วไปถึงไหนอีก รอยข้ามมานี่แล้วก็เลาะ ดูนี่ครับ เป็นรอย
ขึ้นไปม่อนปะน่ะ ละมีคนอยู่บนมึงก่อ แล้วหันไฟมันต๋ามบนมันน่ะ ตุ๊เจ้าคนอยู่บนพวกนี้นะ
แค่นี้